ทุกคนดอกไม้อันนี้คือหอมมาก หอมมาก เดินผ่านแล้วหอมมาก Oh my god I love summer หมักหมูนะคะทุกคนจะทำหมูแดดเดียว ไว้กินช่วงนี้อากาศดีมาก เลยจะทำหมูแดดเดียวไว้กินนะจ๊ะ กับส้มตำอะไรอย่างนี้ คือแบบ สูตรนี้คือดีมาก ใส่สามเกลอนะคะทำเหมือนทุกคนทำนั่นแหละ แต่ว่ามันอร่อยไง คือองใส่พริกไทยเยอะๆ องชอบกินพริกไทย เดี๋ยวจะหมักหมูไว้กินนะจ๊ะ แล้วทุกคนเวลาอองตากหมูนะคะ อองก็จะเอาแผ่นทำขนมนะคะ รองแบบนี้เลย เพราะว่า เวลามันแห้งนะคะ หรือว่ามันจะได้ทำความสะอาดง่ายกับไอ้ที่คอนโดของเรา ไม่งั้นนะมันก็จะติดคอนโด ตอนที่องซื้อมาองไม่ได้มีอะไรรองแบบนี้นะ แล้วก็ดูติดคอนโดแบบเนี้ย แล้วก็แบบล้างออกยากนะคะ ขัดออกยากมาก ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ทุกคน หาแผ่นอะไรมาลองก่อนที่เราจะวางหมูไป ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาซื้อต้นไม้เราจะไปปลูกในวันครบรอบแต่งงานของเรา 5 ปีที่นอร์เวย์นะคะ ก็คุณสามีซื้อไปเซอร์ไพรส์แล้ว แต่ว่าซื้อไปผิดต้นนะคะ นางกะจะเซอร์ไพรส์ออง แต่ว่าซื้อไปผิดต้น อองอยากได้ดอกซากุระนะคะ ทุกคน เพราะว่า หลังจากที่หิมะละลายอ่ะ คือมีต้นซากุระแล้วมันรู้สึกชื่นใจ ดอกซากุระที่เราจะซื้อไปทุกคน ดอกสวยมากเลย นี่ต้นนี้นะคะ 4,000 กว่าบาท เราจะซื้อไปปลูกที่บ้านเรา ได้แล้วนะคะทุกคน ต้นนี้เลย ต้นใหญ่มากที่เราจะซื้อไปนะคะ ก็ ขอให้ออกดอกสวยๆนะปีหน้า ปีนี้ก็คงไม่มีดอกแล้วค่ะ เพราะว่าเรามาซื้อ ช่วงซัมเมอร์นะคะ นี่จริงๆแล้วคุณสามีซื้อต้นนี้ไปนะคะ เพื่อที่จะเซอร์ไพรส์ออง แต่ว่าดันซื้อผิดสายพันธุ์นะคะ อันนี้ก็ซากุระเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นดอกเล็ก แล้วก็ไม่ค่อยสีชมพูมาก จะเป็นสีออกขาวๆนะคะ สีชมพูนิดเดียว แต่อองอยากได้แบบว่าซากุระที่เป็นช่อสายพันธุ์แบบนี้นะคะ ที่มีเป็นช่อสีชมพูปี๊ดแบบนี้นะคะ ก็เลยต้องมาเปลี่ยนนะจ๊ะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันครบรอบแต่งงานขององกับคุณสามี 5 ปีที่นอร์เวย์นะคะ แต่ว่า 6 ปีที่เมืองไทย ก็ เอาต้นซากุระไปปลูกเป็นที่ระลึกนะคะ เพราะว่า 5 ปีก่อนนะคะ อองกับคุณสามีก็ได้ปลูกแอปเปิลคู่กันนะคะ ก็คือปลูกที่บ้านของเราจะได้เป็นที่ระลึกว่า วันแต่งงานของเรานะคะ กี่ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็น memory ที่ดีมากๆดีกว่าสิ่งของนะคะ จะเป็นต้นรักของเรา ครบรอบแต่งงาน 5 ปีต้นซากุระค่ะ
คนวันนี้อองมาเก็บลูกนี้นะคะ ที่อองเคยถ่ายให้ทุกคนดูตอนสุกมันจะเป็นสีม่วงแล้วหวานมาก แต่ว่าตอนไม่สุกอ่ะมันจะเปรี้ยว แล้วอองจะเอาไปจิ้มกับน้ำพริกนะคะ น้ำพริกอร่อยมาก หลานสาวล้อเลียนนายลิเนี่ย
แล้วน้ำพริกของอองแบบเจ้มจน เอาแบบคลักๆแบบนี้เลยทุกคน คือเหนียวหนืดแบบคล้ายๆแบบ น้ำปลาหวานอะทำประมาณนั้นเลย แล้วก็ <coughs> น้ำลายไหล แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน เวลาอองกินนะทุกคนอองก็จะผ่าครึ่ง ก็คือตัดตรงนี้มันออกนะคะ เห็นไหมอองก็จะตัดไอ้กระจุกดำๆตรงนี้ออกนะคะ ทุกคนแล้วก็นี่เห็นไหมผ่าครึ่งแบบนี้แล้วก็ เอาจุ่มลงไปเลย แต่อองไม่ใช้มือนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเหม็นมืออองก็จะใช้เป็นแบบไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มไอ้เนี่ยไม่ใช่ไม้จิ้มฟันสิ ไม้ปิ้งย่าง ไม้เสียบหมู ก็คือจุ่มไปเลยอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้เลยทุกคนแบบคักๆคือดีมาก ลองไปทำกันดูนะ น้ำลายไหลไปกินแล้วทุกคน อ๋อไม่ไหวแล้ว จุดๆแน่วันนี้จุดๆ
วันนี้อองสั่งขนมมากินนะ ก็คือช่วงซัมเมอร์จะไม่ลดแล้วนะจ๊ะ นี่อองก็สั่งเป็นแซนด์วิช ขนมแซนด์วิชโบราณมากิน เขามีขาย คือมันดีมาก ถุงนี้นะคะ ถุงนี้300โครน แล้วกล่องนี้นะคะ150โครน เป็นขนมเปี๊ยะไส้รวม คือดีมาก ดีต่อใจ อ้วนไม่เป็นไรเนาะทุกคน ความสุขของเราคือการกิน เรา ชอบอะไร เรามีความสุขกับอะไร เราก็ทำไปนะคะ ก็ happy มาก กินหมดนี่ไม่รู้น้ำหนักจะขึ้นเท่าไหร่นะคะ ทานอาหารเย็นกันนะคะทุกคน ปีกไก่ทอด แล้วก็ หน่อไม้ผัดพริกแกงใส่หมู เกาเหลาลูกชิ้น แล้วก็ของหวานนะจ๊ะ นี่จ้า ชีวิตเมืองนอกก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ
นี้อากาศดีมากเลยนะคะทุกคนเราก็จะมาปิกนิกนะคะ ริมน้ำกับครอบครัวจ้า ทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะกับช่อง Ong World แล้วแต่ออง <laughs> ตอนนี้เปิดคลิปได้น่าตกใจมาก เพราะว่าเดินแบกของกันอยู่นะคะ คือมาปิกนิกกันกับครอบครัว แล้วเราก็แบกของกันมาเยอะมาก แล้วเราก็ต้องเดินผ่าน้ำแล้วน้ำอะคือเย็นมากทุกคน เย็นมากๆเลย ที่เรามาทำอะไรกันแบกของสองตายายคือแบบว่า หลานๆคือเดินบนบกนะ แต่เราก็คือเดินลุยน้ำกันมาสองคน <laughs> เดี๋ยวจะพยายามถ่ายภาพบรรยากาศให้ทุกคนดูนะคะ ว่า เรา มีอะไรมั่งแล้วก็เอาอะไรกันมามั่งนะคะ อามิโก้นั่งอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าเด็กๆกลัวอามิโก้ ของที่เราเตรียมมาปิกนิกนะคะ นะคะ อาหารที่เราเตรียมมาวันนี้ ปิ้งย่างจ้า
นี่นะคะ ไส้กรอกย่างไส้กรอกกันนะคะ กินไส้กรอกนะคะอามิโก้ก็ต้องกินไส้กรอกด้วยนะอามิโก้ อ่ะอย่า
คนตอนนี้เราก็ปิกนิกทานข้าวเล่นน้ำนะคะ กับเด็กๆเสร็จแล้วเราก็กำลังจะกลับบ้านกันนะคะทุกคนแล้วก็ก่อนจะกลับบ้านเราก็เช็คแล้วว่ามีขยะอะไรไหมไม่มีขยะแล้วก็เก็บขยะให้หมดนะคะ ไม่ทิ้งไว้เป็น ไม่ทิ้งไว้แล้วก็ทำลายธรรมชาตินะคะ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามออง แล้วก็ขอบคุณคนใหม่ๆด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามออง อองก็จะพยายามทำคลิปสนุกๆนะคะ แล้วก็พาทุกคนไปเที่ยวในแบบฉบับสไตล์ของอองนะคะ มีสวยมาก น้ำเย็นสบาย ชีวิตที่นอร์เวย์ก็จะประมาณนี้นะทุกคน เรา คือคนนอร์เวย์ชอบออกมาอยู่ข้างนอก ใช้ชีวิตข้างนอกนะคะ กับธรรมชาติ อองอยู่ไปอยู่มาก็เริ่มชินแล้ว อองรักธรรมชาตินะคะ แต่อองไม่ค่อย ถูกจริตกับอะไรบางอย่างที่นี่นะคะ เดี๋ยวไว้วันไหนอองจะมาทำรีวิวนะคะ ชีวิตของอองนะคะ หลังจากที่อองอยู่นอร์เวย์มา 6 ปี เดี๋ยวอองจะมาทำ คลิปให้ทุกคนดูกันนะคะ ทุกคนหลังจากที่เรากลับมาบ้านนะคะ เราก็ตัดสินใจว่าเราจะไปตกปลากันนะคะ เดี๋ยวอองจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็อยู่ในโรงรถของคุณสามี ก็จะมาเอาอุปกรณ์ตกปลานะคะ กลับบ้านมานะทุกคนก็พักผ่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็เปลี่ยนใส่เสื้อผ้าที่มันหนาขึ้น เพราะว่าตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ ตอนเย็น ตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มนะคะ เราก็จะออกไปตกปลากัน เราจะไปตกปลาที่ทะเลนะคะ ก็เตรียมพร้อมอุปกรณ์พร้อมไปตกปลากันจ้า เรามารับอามิโก้นะคะ จะไปตกปลากับเรา เพื่อนร่วมทางอามิโก้แล้วก็คุณพ่อสามีนะจ๊ะ นี่พร้อมมากเลย ทุกคนก่อนที่เราจะไปตกปลาเราก็จะมาซื้อไอศครีมนะคะ ได้แล้วจ้ะไอศครีมของเรากะจะซื้อเป็นไอศครีมที่แบบว่าบีบสดๆนะคะ แต่ว่า หมดแล้วจ้าอากาศดีไอศครีมก็หมดจ้ะ นี่ได้ไอศครีมแล้ว มีคนอยากกินกับเรานะคะ
Så stengt.
อืม
Folk som skal på hotellet, er det
อร่อย
Nei,
อร่อยมาก อร่อยมาก อืม <laughs> ดูอามิโก้ เราก็มาถึงที่ที่เราจะนั่งตกปลาแล้วนะคะ วิวคือดีมากเลย ตรงนี้เลยจ้า แบกของมากันเยอะมาก ให้ดูวิวรอบๆ ตรงนี้เรามาตกกันบ่อยมากๆช่วงซัมเมอร์ นี่คือบ้านเกิดของคุณสามีของอองนะคะ วิวดีมาก เดี๋ยวมารอลุ้นกันดูนะว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่า นี่ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง <laughs> อามิโก้กับคุณสามีเป็นเพื่อนรักกันนะคะ คุณสามีอยู่ที่ไหนอามิโก้ก็จะอยู่ที่นั่น ชอบไปนั่งใกล้ๆกันนะคะ รักกันมาก เขาเป็นเพื่อนซี้กัน ส่วนอองก็นั่งคนเดียวนะคะ วิว100 ล้าน สามหนุ่มสามมุม คนดูปลาที่เราได้ปลาอะไรก็ไม่รู้สีสวยมาก แต่กินไม่ได้นะคะ วันนี้สงสัยเราจะไม่มีดวงนะจ๊ะ เราได้ปลาประหลาดมาแค่หนึ่งตัวแล้วก็ปล่อยไปแล้วเรียบร้อย นี่เราก็นั่งชิวๆกับอามิโก้สองคน อามิโก้ไม่ได้ปลานะวันนี้ ไม่ได้กินปลาแล้วจ้า คุณสามียังไม่ยอมแพ้นะคะ ได้ปลาประหลาดมาหนึ่งตัว แล้วนางก็ยังตกต่อไปเรื่อยๆ ก็คือแบบว่าเรามาตกปลาชิวๆนะคะ ไม่ได้ซีเรียสว่าจะได้หรือไม่ได้อะไรมาก ก็นั่งชมวิวไป นั่งคุยกันจิบกาแฟกินขนมนะคะ อองก็นั่งกินขนมจนหมดแล้ว ตอนนี้มีเรือนะคะ จะมานอนจอดพักที่นี่ อามิโก้ดูเรือนู่นดูเรืออามิโก้อามิโก้ โอเคค่ะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราก็กลับกันบ้านกันแล้วนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ได้ปลาประหลาดมาหนึ่งตัวนะคะอองไม่ได้เป็นคนได้นะ คุณสามีได้ นี่เราก็จะกลับบ้านกันแล้ว ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงก็22 นาฬิกาคือเท่าไหร่อ่ะ ก็คือ 4 ทุ่มแล้วค่ะ <laughs> แต่ว่ายังไม่มืดนะคะที่นอร์เวย์ นอร์เวย์ช่วงซัมเมอร์ก็คือพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะ นี่ดูยังไม่มืดเลย ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มแล้ว วันนี้ที่ทำงานนะคะ ทุกคนก็ทำขนมปังนะคะ สีเริ่มสวยแล้วทุกคน โอ้ตื่นเต้น นี่ทำครั้งแรกเลยนะทำที่ทำงานด้วยแล้วทำเยอะด้วย เสร็จแล้ว ทำครั้งแรกไม่ถือว่าแย่นะทุกคน เราทำเยอะมาก ฝีมือสุดๆ เสร็จแล้วทุกคน เราก็จะแพ็คแบบนี้นะคะ เราก็แรปแช่ฟรีซไว้ ทุกคนตอนนี้นะที่นอร์เวย์มีสตรอเบอรี่คือสตรอเบอรี่อร่อยมากๆ หวานมากเลยค่ะ เราก็เลยจะมาทำเค้กนะคะ เราก็จะไปเยี่ยมคุณพ่อสามีกัน นี่อุปกรณ์ของเราเตรียมตัวทำเค้กแล้วก็ไปเยี่ยมคุณพ่อกันค่ะ ทำขนมนอร์เวย์นะคะวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เพราะว่าทำจากที่ทำงานแล้วนะคะ คือมันอร่อยก็เลยจะมาทำที่บ้าน นี่เป็นการทำครั้งที่2นะคะทุกคนทำครั้งแรกก็คือทำที่ทำงานอย่างที่ถ่ายคลิปไปให้ทุกคนดูก่อนหน้านี้นะคะ นี่ก็จะเป็นการทำครั้งที่2อองก็ลองเปลี่ยนมาทำแบบหมุนๆแบบนี้ดูนะคะ อาจจะไม่สวยมาก แต่รับรองว่ารสชาติอร่อยแน่นอน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนเสร็จนะจ๊ะ การม้วนครั้งแรกอาจจะไม่สวยนะคะ แต่รับรองว่าเดี๋ยวเอาไปอบแล้วสวยแน่นอน แล้วก็รสชาติอร่อยแน่นอนค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะเปิดไปดูกัน เสร็จแล้วทุกคน น่าทานมาก คือหอมมาก หอมสุดๆ คือแบบอลังการเวอร์ อยากให้ทุกคนได้กลิ่น คือมันหอมมากๆๆๆหอมมาก นี่หน้าตาก็ดีด้วยนะจ๊ะ ทุกคนคือมันอร่อยมาก มันนุ่มมาก คือมันดีมาก อร่อยกว่าที่ตอนที่อองทำที่ทำงานอีก เฮ้ยทุกคนกลับไปจะไปเปิดร้านขนมจ้า คือดีมาก คือทำที่บ้านนะ เราใส่เครื่องได้เต็มที่ เราไม่ต้องห่วงเครื่องไม่เหมือนที่ทำที่ทำงาน ดูข้างในจุยซี่มาก แล้วบอกว่าอยากบอกเลยว่าขนมปังอ่ะ คือนุ่มมากๆ ทุกคนดูนุ่มมาก คือมันดีมาก โอ้ว้าว อันนี้คือจะเอาไปฝากคุณพ่อสามีนะคะ อันนี้คือของเราเราจะแช่ตู้เย็นไว้ แล้วนี้ไปฝากคุณพ่อ คือมันนุ่มมากๆเลยนะคะ อร่อยมาก จุยซี่มาก นุ่มมาก ดูเหมือนจะแข็งแต่นุ่มมาก คืออร่อยมาก นี่นะคะ ก็ที่เหลือจากเราแบ่งไปให้พ่อสามีแล้วนะคะ แล้วก็จะแกะออกมาดูความจุยซี่ของเขา คือนุ่มมาก อร่อยมาก แล้วก็จะแช่แข็งไว้นะคะ ทุกคน แล้วก็เวลาเราจะกินนะคะ เราก็เอาออกมาไว้ข้างนอกประมาณ 30 นาทีนะคะ พอน้ำแข็งเริ่มละลายแล้วนะคะ เราก็ใส่ตู้นะคะ air fry หรือว่าใส่ใน oven ของเรานะคะ เพื่อที่จะ warm แล้วก็กินได้นะคะ เดี๋ยวจะแกะ นุ่มมาก คือดีมาก ดู แล้วทำที่บ้านนะ คือไม่ห่วงเครื่อง คือใส่เครื่องแบบเน้นๆเต็มๆเลย ถ้าเราทำที่อองทำที่ทำงานนะคะ ไม่จุยซี่ ไม่นิ่มขนาดนี้ เพราะว่าทำที่ทำงานเขาก็จะมีวิธีการทำของเขาว่าให้ใส่ประมาณไหนอะไรยังไงนะคะ แต่นี่เราทำกินเองแล้วก็แบบใส่เครื่องได้แบบเน้นๆเลยแบบเต็มที่เลย ไปบ้านคุณพ่อสามีกันมีสตรอเบอรี่ด้วยนี่จ้า ไปเยี่ยมคุณพ่อกันจ้า วันนี้นะคะทุกคนอองก็จะพาทุกคนมาดูนะคะ ว่าภายในหนึ่งวันของอองทำอะไรบ้างอองต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าหนึ่งวันของอองอะอองใช้คุ้มมากๆโดยเฉพาะช่วงซัมเมอร์นะคะ ช่วงซัมเมอร์คืออองจะทำนู่นทำนี่
ทำงานเสร็จแล้วนะคะกลับมาบ้านนะคะก็ไม่ได้พักนะคะก็ต้องทำอาหารทำอาหารแล้วก็ออกไปเยี่ยมคุณพ่อสามีคืออองต้องบอกเลยว่าอองกับคุณสามีนะคะคือมีกิจกรรมเยอะๆมากๆชอบทำนู่นทำนี่นะคะแล้วหน้าร้อนที่นอร์เวย์บอกเลยถ้าทำไมเห็นอองใส่เสื้อแขนยาวอย่าตกใจค่ะหน้าร้อนที่นอร์เวย์ถ้าใครเคยมาเที่ยวนอร์เวย์จะรู้นะคะว่านอร์เวย์มี four season ในหนึ่งวันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวคือแบบอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องแบบว่าป้องกันตัวเองนะคะโดยการที่ใส่เสื้อผ้ามีเสื้อกันหนาวแล้วก็มีอุปกรณ์หมวกรองเท้าอะไรต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะเพราะว่านอร์เวย์อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆอยู่ดีๆฝนตกอยู่ดีๆแดดออกอยู่ดีๆหิมะตกนะคะก็มีนะคะฉะนั้นเราก็แต่งตัวแบบนี้
ตอนนี้ฝนตกทุกคนอย่างที่บอกว่านอร์เวย์ four season ตอนนี้เราก็กำลังจะไปงานนะคะ แถวแถวในหมู่บ้านของอองเขามีงานแบบว่า food truck นะคะ แบบ food truck festival ก็คือเขามาขายอาหาร ขายอะไรเป็นรถขายอาหารนะคะ แต่อองก็ไม่รู้เป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันเลยค่ะทุกคน คงงานไม่ใหญ่หรอก แต่ว่าได้กลิ่นมาแล้วว่ากลิ่นหอมมาก เดี๋ยวเราไปดูซิมีอะไรกินบ้าง ถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้าง ทุกคนตอนนี้อองจะกินชูโร่นะคะ กับช็อกโกแลต dip คือมันมีของกินเยอะมาก ได้แล้วทุกคนช็อกโกแลตแล้วก็สั่งไปแค่6นะ เพราะว่าไม่หิวมาก กินชูโร่อร่อย ร้อนๆเลยทุกคน อร่อย นี่เรากินไก่กรอบด้วยนะคะ ไก่กรอบแล้วก็เฟรนช์ฟราย ดื้อ